เมื่อวันพระขึ้น 8 ค่ำเดือน 7 วัดพระธรรมกายอิบาราขิประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศบุญให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า อาราธนาธรรม ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล ถวายเครื่องไทยธรรมและถวายกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันจุดประทีปบูชาสักการะพระมงคลเทพมุนี โสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร นั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส และอุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปสู่สัมปรายภพ ก่อนที่จะได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ ซึ่งพิธีบุพเปตพลีที่จัดขึ้นในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ระลึกถึงผู้มีพระคุณ หมู่ญาติ บุคคลอันเป็นที่รัก รวมถึงครูบาอาจารย์ที่ลาจากโลกนี้ไปแล้ว อีกทั้งยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ